สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนที่เข้ามารับชมช่องเกษตรสุดใจ เอามื้อนี้ เกษตรสุดใจก็จะมา บอกวิธีการตัดแต่งกิ่งผักขาพี่น้องเอา ตัดแต่งกิ่งผักขานี่ เพื่อหยังพี่น้อง ก็เพื่อ บริหารจัดการเฮามันจะง่ายขึ้นพี่น้องแล้วก็การแตกยอดแตกกิ่งแตกแขนงมันก็จะแตกดีแล้วเวลาเฮาตัดยอด ตัดอิหยังน่ะมันจะง่ายขึ้นพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วคันมันสูง เฮาก็เดบ่ถึงพี่น้อง เวลาเฮาจะยื้อขึ้นตัดนะมันจะยากถึงหนามกับปักเฮาอีกพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วคันมัน สูงเกินเฮาก็ต้อง ตัดแต่งกิ่งมันลง เพื่อหวังผลผลิตต่อไปข้างหน้าพี่น้อง เอาไปรับชมกันพี่ เครื่องมือตัด กันนี่แหละพี่น้องเฮาต้องมีกรรไกรกรรไกรแบบนี้เด้อพี่น้องสำหรับตัดผักขา คันบ่มีกรรไกรแบบนี้มันก็จะยุ่งยากแน่จักหน่อยละกันเฮาจะใส่มีดมาฟันหรือว่าใส่กรรไกรน้อยมาตัดน่ะมันก็จะ หนามมันก็จะปักมือเฮาน่ะพี่น้องคันเฮามีกรรไกรใหญ่แบบนี้ มันก็จะสะดวกสำบายพี่น้อง นี่แหละพี่น้องการตัดแต่งกิ่งผักขาเฮากะค่อยๆเฮ็ดไปจังซี่ล่ะ ตัดไปเรื่อยๆจนว่ามันแล้วเสร็จพุ่นละพี่น้องแล้วก็ หลังจากนั้นเฮากะ ฝนลงมาเฮาก็เอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่ ช่วงนี้มันฝนลงพี่น้องมันก็จะแตกยอดดีสำหรับผักขาหรือว่าผักชะอม พี่น้อง จังไดก็ขอขอบคุณผู้ที่กดมากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจสำหรับคลิปนี้ขออยู่ที่สักเนียพี่น้องพอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ